ตามไปช้อปปิ้งมาค่ะ ได้ของถูกและดีเพียบเลย เราเป็นแม่สาวสาย save อยู่แล้วยังไงก็ happy ค่ะวันนี้ ขอเช็คก่อนว่าวันนี้เราใช้จ่ายใน week นี้ โอ้ยหนึ่งพันบาท week นี้ใช้เงินประหยัดมาก มีเงินประหยัดกระปุกอีกเยอะเลยค่ะทุกคนได้ของถูกและดี เราก็ happy ค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแจกสูตร L S S S ของนตอให้ทุกคนได้รู้กันค่ะว่ามีเคล็ดลับยังไงบ้าง แต่เอ๊ะเดี๋ยวขอลองเช็คเสบียงในตู้เย็นก่อนว่ามีอะไรแบบยังใช้ได้อยู่บ้าง มาพร้อมทำอาหารแล้วค่ะ แม่ครัวสาย save อย่างเรานะคะ เป็นสาวยุคใหม่ก็ต้องทำกินเองค่ะ วันนี้นะคะจะมาแจกเมนูอาหาร clean ที่ L S S S ที่ทำให้ได้อย่างนี้นะคะ เมนูของเราก็คือง่ายมากเลยนะคะ มีแค่ผักและไก่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่เราจะทำอาหารเนี่ยเราก็ต้องเอาผักไปล้างก่อนค่ะ
หยุดก่อนนะครับ พี่น้ำตาลคนสวย
อ้าว น้องยอดน้ำคะว่ายังไงคะ
เปิดน้ำล้างผักให้น้ำไหลทิ้งไว้แบบนั้น เป็นการใช้น้ำที่ฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นนะครับ
อุ้ยจริงด้วย แล้วน้องยอดน้ำมีวิธีการประหยัดน้ำอีกไหมคะ
เริ่มจากการล้างผักผลไม้ เราควรเปิดก๊อกน้ำล้างผักตามความจำเป็น ไม่ไปทำอย่างอื่นโดยเปิดน้ำทิ้งไว้ และให้ใช้ภาชนะรองน้ำที่ล้างไว้ เพราะน้ำล้างผักที่รองไว้ยังสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ หรือใช้ทำความสะอาดนอกบ้านได้อีกด้วย ถ้าจะใช้น้ำต้มผักให้ใช้น้ำในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ต้องใช้น้ำเยอะเกินปริมาณผักที่เราจะต้ม
อุ๊ย ตานึกออกอีกหนึ่งวิธีแล้วค่ะ เราสามารถเปลี่ยนการต้มผักหรือลวกผักเนี่ยมาเป็นการนึ่งผัก เพราะว่าเขาจะช่วย save ปริมาณของน้ำด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่สูญเสียวิตามินที่ผักของเราด้วย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มไก่กันค่ะทุกคนคะน้ำจากการต้มไก่เนี่ยเราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำต้มไก่เนี่ยมาทำการแช่แข็งเพื่อให้มันเป็นน้ำสต๊อก แล้วก็เอาไปใช้ครั้งต่อไปได้
สุดยอดเลยครับพี่น้ำตาล สมแล้วที่เป็นแม่ครัวสาย save
ขอบคุณน้องยอดน้ำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพี่เนี่ยได้ไอเดียการประหยัดน้ำเวลาทำอาหารเยอะเลย แม่ครัวสาย save อย่างพี่เนี่ยก็ happy เพราะว่า save ทั้งค่าน้ำแล้วก็ save น้ำไปในตัวด้วย happy มาก
นอกจากนี้ทุกบ้านยังสามารถเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ที่มีฉลากประหยัดน้ำของการประปานครหลวง ก็จะสามารถลดการใช้น้ำได้มากกว่า สาม เท่าของการใช้น้ำปกติได้ด้วยครับ
ดีเลยค่ะ ถ้าอยาก save น้ำนะคะ ก็แนะนำให้เลือกใช้อุปกรณ์และสุขภัณฑ์ที่มีฉลากประหยัดน้ำของการประปานครหลวง ไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำฝักบัวและโถชักโครกนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยควบคุมปริมาณการใช้น้ำที่เหมาะสม และป้องกันการสูญเสียน้ำที่ไม่จำเป็นได้อีกด้วยค่ะ เราทุกคนนะคะสามารถช่วยกันประหยัดน้ำด้วยการเปลี่ยนมาเป็นแม่ครัวสาย save ประหยัดน้ำทุกหยดได้เหมือนตาลง่ายๆเลยนะคะ เริ่มจากกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น การเข้าครัวทำอาหารค่ะ มาร่วมแชร์ไอเดียประหยัดน้ำเพื่อรักษาทรัพยากรน้ำให้พอมีพอใช้เพื่อลูกหลานของเราในอนาคตกันค่ะ แม่ครัวสาย save ประหยัดน้ำทุกหยดค่ะ